เส้นทางแห่งการเดินทาง จัดไปนะครับสิบครั้ง ฟืบสีทองไหม ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact กับผม MRSilver นะครับ ใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปเปิดสุ่มกาชา ตามหาตัวละครโคตรโกง Diluc หรือดีลักนั่นแหละ แล้วแต่เรียกนะครับ คือต้องพูดก่อนนะว่าตัวละครใน tier list เนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญอย่างมาก ใครบอกว่าเออไม่มีตัวละครพวกนี้ก็เล่นได้ ใช่ มันเล่นได้แหละ แต่ถ้ามีมันก็ค่อนข้างได้เปรียบไม่ได้เปรียบธรรมดาฮะโคตรสบาย เพราะว่าในช่วงที่เพื่อนๆเลเวล ยี่สิบ นะครับเขาก็จะเปิด dungeon นี้มา Special Abyss คือมันจะเป็นชั้นเพชรเราจะได้จากตรงนี้เยอะมากๆ การที่เรามีพวกตัวละคร Diluc หรือว่าตัวละครตีหมู่หรือตัวละครติด tier list เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเล่นได้ง่ายมากนะครับ เพราะว่า monster ในด่านเนี่ยมันค่อนข้างจำกัดเวลาในการฆ่า เราจะใช้ตัวละครธรรมดาหรือพระเอกในการฆ่าเนี่ยก็ยากอยู่ดีนะครับ อืม แล้วตัวละครที่ติด tier list มีตัวละครไหนบ้างล่ะ เหมือนเดิมนะครับเขาก็ได้ทำจัดอันดับ tier list ไว้เรียบร้อยแล้ว ตัวแรกนะครับ tier ระดับ S ก็จะเป็น Diluc เป็นตัวละครระดับ ห้า ดาว เขาเป็น ดี พี เอส ธาตุไฟที่แรงมากๆ แล้วค่อนข้างได้เปรียบมากที่สุดใน patch นี้ ulti เขาจะมาไวมากกว่าตัวละครอื่น ซึ่งโดยรวม skill เนี่ยเดี๋ยวค่อยมารีวิวให้ดูถ้าได้นะ ถ้ามี ถ้าไม่มีก็ทำใจนิดนึงนะ อาจจะไม่มีคลิป ตัวที่สองเนี่ยผมว่าออกแนวพื้นๆนะครับ เพราะว่าเขาเป็นสาย support ตัวที่ สาม ก็ healer นะฮะ ส่วนตัวละครที่สี่นะครับ Venti อันนี้บอกเลยว่าดีมากนะครับ ในกรณีที่เราอยากจะไปจุดลับหากล่องเก็บพลังวิญญาณธาตุลมธาตุดินอะไรพวกนี้ Venti ต้องใช้ เพราะว่ามันจะมีบางจุดที่เราไม่สามารถไปได้ แต่ตัวละครเนี้ยไปได้ พูดถึงถ้าจะให้แนะนำในการเปิดหาแล้วก็ก็แนะนำนะฮะ Diluc ก่อนเลยนะครับ ตัวละคร damage ส่วนถ้าไม่ได้ตัวนี้แต่ได้ตัวนี้แคทจินอ่า damage อันนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเขาสามารถ port ได้ แต่เป็นตัวละครระดับ ห้า ดาวนะ ส่วนถ้าเราได้ลาซออันนี้ผมมองว่ามันก็เฉยๆแต่เท่ คือมันสู้ในด่าน Abyss ยากอาจจะต้องมีทีม support ในระดับหนึ่งก่อนนะครับ ส่วนโมนาโมนาอันนี้เป็น damage and support ก็ถือว่าใช้ได้ แต่หลักๆให้เน้นหาให้เน้นหาแค่ สี่ ตัวละครนี้ก็พอฮะ Diluc จิจิ Venti แล้วก็น้องหมาจิ้งจอก เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาเปิดนะครับ ซึ่งใน part นี้ผมก็ได้เตรียม ไอ ดี มา สาม ไอ ดี ไม่ใช่สิ รวม ไอ ดี ผมด้วยก็จะเป็น สี่ ไอ ดี แต่การเปิดเนี่ย โดยรวมก็จะประมาณ สิบ ครั้งบวกละกันเนาะ งั้นก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะกับ ไอ ดี หลักการเปิดอธิษฐาน เส้นทางแห่งการเดินทาง จัดไปนะครับ สิบ ครั้ง ฟืบสีทองไหม ทองไหมโอ้โหม่วง ม่วงแบบนี้นี่บอกเลยว่าจบแล้วนะครับ ก็ต้องลุ้นว่าเราจะได้ตัวละครเอามาใช้อัพดาวหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเกลือ อ่า นิ่งกลีบ ฟืบ หอกนะครับ อืม ตัวละครก็ได้ตัวนี้อยู่นะครับ เป็นตอนที่เราผ่าน Special Abyss ชั้นสามห้องสามเนาะ อ่า แล้วก็ได้หอกสี่ดาวมานะครับ รู้สึกว่าหอกนี้ก็มีอยู่แล้วนะ <laughs> ไอดีนี้แม่งโคตรเกลือเลย ต้องบอกเลยว่า จี จี ครับผม นี่แหละนะ ไอ ดี หลักกลับมาที่ ไอ ดี ใหม่ ในกรณีที่เพื่อนๆเล่น ไอ ดี ใหม่นะครับ หรือว่าจะทำการรี ไอ ดี เนี่ย แนะนำให้เล่นถึงเลเวลเจ็ดก่อน แล้วก็ชื่อเราสามารถตั้งซ้ำได้นะครับ ก็จะได้เหรียญในการเปิดตู้ support นะครับ สิบ เม็ด แล้วก็ตู้อธิษฐานธรรมดาอีก สิบ เม็ดด้วยกัน เห็นไหมของเยอะแยะมากมาย เมื่อเราได้เรียบร้อยนะครับ ก็ไปเปิดสุ่มต่อ เราจะเปิดตู้นี้เอาก็ได้ เพราะว่ามีโอกาสได้ Diluc อยู่ แต่โอกาสในการออกนะฮะจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหก คือเกมนี้ rate แม่ง อือหือมาก มันน้อยจริงๆฮะ น้อยมากๆ น้อยเกินเหตุเกินผล แต่ไม่เป็นไรฮะ เราจะเปิด ก็จัดไปห้าสิบครั้ง ฟืบ โอ้โห ม่วง ข้ามไปเลยแล้วกันนะฮะ รัวรัว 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 ตัวไหน สี่ดาว โอ้โห ตัวนี้เกลือมากนะครับ เอามาเปิดโล่ได้อย่างเดียว ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยใช้ด้วยนะฮะ ประโยชน์ไม่ค่อยมี ถ้าเราอยากเล่นจริงๆจังๆนะ ต้องเปิดให้ได้ดีแล้ว โอเค เปิดอีกสิบครั้งนะครับ มา อือหือ แสงไฟลำไร โอ้โห มันไม่ทองอะ รัวๆครับ รัวๆครับ อาชา สี่ดาวตัวไหนเนี่ย อ๋อ ตัวนี้ อืม สี่ดาวอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เกลือมาก บอกเลยว่าแรงสี่ อ่ะ ออกแนว support damage อะไรประมาณนั้น ไม่เป็นไร เรายังเหลือเหรียญเปิดอยู่ ก็เปิดตู้ support ต่อนะครับ อธิษฐานไปเลยสิบครั้ง ชืบ โอ้โห ไม่ทองนะครับ ม่วงยับ มาไหมล่ะ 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 ต้องมาแล้วล่ะ มาเถอะ อือหือ ตัวนี้ ที เอส อยู่นะ แต่มันต้องมีตัวละคร damage ก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้ดี ออกแนวว่าเราเอามาเปิดอีกา อ่า มันเป็น combo ทีมนะฮะ <laughs> ไม่ได้ อ่ะ เปิดต่อนะครับ อีกสิบครั้ง ใช้ หนึ่งพันหกร้อย เพชร ฟลิป มาไหมล่ะ อืม ไม่ทองนะครับ ม่วง โอกาสออกทองนี่น้อยมากๆ ดูแล้วกัน skip พลึง ได้ตัวหรืออาวุธ ได้เป็นสมุด สมุดนี้ดีนะ ใช้ได้อยู่นะครับ ไม่ได้ตัวนะฮะ <laughs> ได้เป็นอาวุธ ก็ตามนั้นครับผม แล้วก็ของที่เราได้มาเวลานั้นนะฮะ ถ้าในกรณีที่เพชรไม่พอ ให้เราเอาแต้มดาวตรงนี้มาแลกตรงนี้เปิดได้อีกห้าครั้งฟรีๆนะครับ แต่ ไอ ดี นี้ไม่เปิดต่อละ เราไปอีก ไอ ดี กันเลยดีกว่า รับของในจดหมายก่อน แล้วมาลุย อธิษฐาน <laughs> มา ทองไม่ทองเลยฮะ ม่วงเลย ม่วงแบบนี้ก็แทบไม่ต้องลุ้นเลยเนี่ย มาตัวไหน โอ้ยตัวหน้าตู้เนี่ย เออลาซออยู่ ยังลุ้นลุ้นได้อยู่ถ้ามันมีตัวละครเข้าทีมเยอะก็ถือว่าดีแต่เราต้องลุ้นต่อเปิดไปครับผมสิบครั้งมา สีทอง โอ้โห <laughs> บางคนนี้ได้ห้าดาวถึงสองตัวก็มีนะครับ อืมสมุดเยอะดาวเข้าไป สี่ดาว ตัวไหน อ่ะตัวนี้โหดนะได้อยู่นะฮะ ดี พี เอส ออกแนวอิซึกายะโทชิโร่ถ้าใครเล่นบิดเทพมรณะแต่ค่อยว่ากันต่อกันที่ตู้ support นะครับ มา Venti ม่วงมาเลย จึง จึง มาอีกแล้วตัวนี้ ได้อยู่ต้องเอามาเข้าคู่พร้อมกับ Diluc Diluc โอ้โห เรียกได้ว่าค่อนข้างช้ำนะครับเหลือเปิดอีกรอบหนึ่งใน ไอ ดี นี้ หนึ่งพันหกร้อย เพชรจัดไป Diluc มาห้าดาวสีทอง ท่อโอ้ ชึง เหียดใจจริงๆ ช้ำ <laughs> โอ้โห ออกยากไหมครับออกยากจริงๆนะเนี่ย ต้องหวังพึ่งไอดีสุดท้ายสายฟรีต้องมีที่ยืนหรือเราจะไม่เปิดตัวแรกดีแต่มันต้องเปิดอะของฟรีนะครับ มาอย่าไปคิดเยอะ สีทอง อือหือม่วงอีกแล้ว เลดใจร้ายมาก จึง แม่หน้าตู้ก็หน้าตู้จริงๆฮะ <laughs> ฟึบ ลุยกันต่อ อีกสักที ข้ามรัวๆข้ามรัวๆ ตัวละครสี่ดาวนะครับ support บาบาร่า แต่ช่วงแรกก็ถือว่าดีนะนะถ้าไปเล่น ต้องไปรอลุ้นอีกสองครั้ง ยี่สิบที เกือบผิดตู้ support ไปฮะ ถ้วยแห่งบทกวี Venti จงมา Venti โอ้ย Venti อือหืออือหือ อือหือ รัวไปฮะรัวไป support support โอ้ย สี่ดาวอันเดียว ต้องหวังพึ่งตู้สุดท้าย <laughs> จัดไปครับผมรอบสุดท้าย สีทองหน่อย โอ้ย ก็ถ้าใครคิดจะรีนะครับผมว่าอาจจะต้องเหนื่อยกันหน่อยนะ ผมว่าจากที่เห็นดูได้เลยครับ คนที่เปิดได้ในการันตีรอบแรกหรือ รอบสองนี่ผมว่าดวงสุดๆเลยนะดาบสีดาว ตัวไม่ได้ด้วยดูทรง <laughs> ตัวไม่ได้ได้เป็นดาบสีดาว ซึ่งอู้ยดาบนี้ก็ถือว่าใจได้นะแต่มันก็เท่านั้นอยู่ดีงั้นแลกตรงนี้แล้วกันนะครับห้าครั้ง support อีกสองครั้ง จัดไป support ท้องหน่อย โอ้ยข้ามเลยอย่าไปคิดเยอะ อีกครั้งหนึ่งไม่มีสีเลยครับ อืม เกินอีกห้าเม็ดกับตู้สุดท้าย มา ขาวจั๊วไปอีก ไม่มีแบบตกมาสีทองบ้างอ่ะ บึ้ง ไปต่อ เออ โอกาสเปิดแบบทีละครั้งแล้วให้ได้สีม่วงหรือสีทองนี่ยากนะ ดูดิขาวจั๊ว ครั้งหนึ่ง เอือ นั่นแหละครับก็คือการเปิดสุ่มกาชาผมว่าอาจจะต้องสักสิบ ไอ ดี สิบห้า ไอ ดี ลองไปทำกันดูแล้วกันนะครับถ้าได้ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันบ้างนะเดี๋ยวเผื่อยังไงเดี๋ยวผมจะได้ไปนั่งรีด้วยคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ดีกว่านะครับกับการเปิดสุ่มตัว และการพูดเกี่ยวกับตัวละคร top tier ถึงแม้ว่าจะลำบากช่วงแรกในการรีและเลเวลช้ากว่าคนอื่นแต่ถ้ามีตัวแล้วมันก็จะสบายมากกว่าไงอืม หลังๆมันเห็นผลนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย